สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำเสนอ คลิป เกี่ยวกับข้าวไทยนะครับวิกฤตโลกโอกาสไทยส่งออกข้าวพุ่งหวั่นขาดอาหารนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารหรือคลิปใหม่ๆที่บ่าวสนได้อัปเดตลงนะครับ จากข้อมูลนี้นะครับเนื่องจากทั่วโลกหวั่นจะขาดแคลนอาหารนะครับ จึงแห่กักตุนอาหารเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากสถานการณ์ CD19 นะครับการแพร่ระบาด ของ CD19 จึงทำให้ข้าวไทยนั้นมีปริมาณสั่งซื้อจากต่างประเทศมากมายนะครับ นายชูเกียรติ โอภาสวงศ์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของ CD19 ทำให้ทั่วโลกหันมากักตุนอาหารส่งผลให้ยอด ส่งออกข้าวไทยเพิ่มขึ้นเหนือความคาดหมายเป็นอย่างมากนะครับ ราคาข้าวไทยส่งออกเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ410ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน หรือประมาณ 13,000 บาท เป็น 450 ถึง 460 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันหรือประมาณ 14,000 บาท ข้าวไทยทำผลงานได้ดีมากเนื่องจากการระบาดของ CD19 ในปีนี้นะครับไทยตั้งเป้าหมายการส่งออกไว้ที่ 7.5 ล้านตันนะครับ สำหรับข้าวขาว นะครับของไทยการส่งออกพุ่งทะลุ ขึ้นมาอันดับหนึ่งนะครับ วิกฤตในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสของข้าวไทยที่ชาวนาไทยจะได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับ ราคาข้าวพุ่ง ทะลุ ราคาสูงยอดส่งออก เยอะยอดการสั่งซื้อมากมายนะครับเนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ของโรคระบาด CD19 ในครั้งนี้นะครับจึงทำให้ข้าวไทยนั้นมียอดสั่งซื้อมากมาย เพราะทั่วโลกหวั่นจะ ขาดแคลนอาหาร จึงซื้อไปกักตุนนะครับสำหรับ สถานการณ์ ที่ไม่แน่นอนณตอนนี้นะครับ ที่เป็นวิกฤตของโลกแต่เป็นโอกาสของข้าวไทยที่ได้ส่งออกในครั้งนี้นะครับก็ดีใจกับ พี่น้องเกษตรกร ชาวนาทุกท่านนะครับที่ได้ขายข้าวในราคาที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ ล้างมือบ่อยๆ เมื่อสัมผัสกับสิ่งต่างๆ สิ่งสกปรกนะครับ เลี่ยงการไปอยู่ในที่ชุมชนที่แออัดคนหมู่มากนะครับ ลดการแพร่กระจายของเชื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวซนเอามาฝากนะครับ ชอบให้กดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ